心は進化するよもっともっと。
สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ Muay Lexx ที วีค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ร้านคาเฟ่นะคะ บอกว่าช่วงนี้เนี่ยไปคาเฟ่บ่อยมาก น้ำหนักก็ขึ้นด้วยนะคะ วันนี้เราก็เลยจะไม่ขับรถไปค่ะ แต่เราจะเดินไปนะคะ อย่างน้อยก็เออออกกำลังกายสักหน่อยเนอะ แล้วก็ถึงคาเฟ่ก็กินขนมต่อเนาะ <laughs> วันนี้มามาก็มาเป็นผู้เข้าร่วมขบวนการในการออกกำลังกายแป๊บหนึ่งแล้วก็กินคาเฟ่นะคะ วันนี้ร้านที่เราจะไปค่ะ ชื่อว่าร้าน Sugar Dish ค่ะ เนี่ยจะถึงแล้วเนี่ย <laughs> มันใกล้มากเลยอ่ะ เรียกว่าออกกำลังกายได้ไหม มันใกล้มากเลยอ่ะ จะถึงแล้วทุกคน <laughs> แล้วแบบนี้ก็เรียกว่าวิ่งได้ไหม แถวบ้านบ้านเรียกว่าเดินไปกินขนม ซื้อทุเรียนทอดแล้วนะคะทุกคน อ่ะไม่อยากซื้อทุเรียนทอดก่อนก็ได้ สรุปแวะทุเรียนทอดก่อนนะคะ เดินต่อนะคะ จะถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะกินแล้วค่ะ ดอกไม้ตามข้างทางก็สวยมากเลยนะคะ อันนี้เรียกว่าดอกอะไรไม่รู้เนาะ
ไม่รู้อะ
น่ารักจังเลยอ่ะ
แต่แม่เห็นบ่อยเลย
คุณยายเขาบอกว่าเป็นต้นบานบุรีนะคะ นี่เราใส่เสื้อแบบว่าโทนเดียวกัน
บอกว่าทำไม
สีพาสเทล ก็ถึงแล้ว เย้ เราจะกินแล้วค่ะ ถึงเวลากิน
Two, strife.
นี้จะเป็นมะปี๊ดชีสเค้กค่ะ เอ๊ะ
มะปีเป็นยังไงลูก
มะปี๊ดมันคล้ายๆมะนาวใช่ไหมหม่ามาแต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบส้มแบบ
ใช่
บางคนเรียกส้มจี๊ดป่ะ อันเดียวกันป่ะ
เออ เออ มะปีมันจะรูปร่างเหมือนส้มแต่มันจะเปรี้ยวจี๊ดเหมือนมะนาว
อืม อันนี้เป็นมัทฉะมะปี๊ดนะคะ ร้อนค่ะ
อร่อยไหม
โอ้เปรี้ยวอยู่นะ
เหมือนเหมือนชามะนาวนะ
เหมือนชามะนาวใช่ แต่เป็นชาเขียว ของเราเป็น อูจิมัทฉะ ฟิน เดินแป๊บเดียวก็ถึงที่กินแล้ว
じゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよもっともっと。
เดินบนฟุตบาทก็ต้องระวังนะเพื่อนๆเวลาที่มาวิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพื้นมันบางทีต่างระดับเนาะแล้วก็ถ้าบางที่ก็จะมีอุนจิน้องหมาด้วยนะคะ
แต่ที่นี่ไม่มี
แต่ที่นี่ไม่มีเลยนะที่นี่สะอาดมาก
ได้ขึ้นชื่อว่าสะอาดที่สุด
ๆแต่คือเป็นเมืองที่สะอาดมากๆเลยค่ะอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายตรงไฟแดงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวขวาตรงอำเภอค่ะสำนักงานตำรวจอยู่ตรงนี้ ไปแจ้งความได้ไหม แจ้งความว่าหน้าตาดีเกินไปทำร้ายคนอื่น
ติดคอเลย
<laughs> อะไรติดคอ
ไม่รู้
言葉にすれば消えちゃう。ふわふわりふわふわるあなたが名前を呼ぶそれだけで宙へ。
เขามีเป็นศูนย์ฟิตเนสนะคะ ค่าเข้าเนี่ยแค่สิบบาทเอง เปิดเที่ยงถึงสองทุ่มปิดวันจันทร์ค่ะ ดีมากๆเลยอ่ะ ตรงนี้นะคะเป็นศูนย์นันทนาการเทศบาลเมืองขลุง นี่มีสนามเด็กเล่นอยู่ฝั่งนู้นด้วยนะคะ มีสนามฟุตซอลให้ด้วยอ่ะ อยากย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วอ่ะ ลู่วิ่งนะคะ เราน่าจะมาวิ่งตรงนี้แหละทุกคน ตัวนี้ลู่วิ่งเลย ไปวิ่งกันเถอะ สนามฟุตซอลตรงนี้นะคะ คือดีมาก สนามใหญ่อยู่นะ วิ่งกันวิ่งกัน มามาเร็ว แม่คุยโทรศัพท์ผ่าน Apple Watch อยู่ค่ะ เราก็จะวิ่งกันก่อน <laughs> วิ่งไป โซนสนามเด็กเล่นนะคะ แล้วก็มีฝั่งนู้นด้วย นี่ตรงพื้นน่ารักมากเลยอ่ะ มีกอไก่ขอไข่อ่ะ
เอ้ยกอไก่ ขอไข่ในเล่า
นี่คือสนามเด็กเล่นค่ะทุกคน นึกว่ามาดรีมเวิลด์ <laughs> ยิ่งใหญ่เกรียงไกรมาก เห็นแล้วอยากมีลูกไหมคะทุกคน อยากเล่นจังเลย สไลเดอร์ สวัสดีค่ะ <laughs> ตรงนี้ก็เหมือนเป็นสวนสาธารณะอีกอันนึงเนาะ แล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ฮัลโหล <laughs> ยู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 